สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูรถหลุดจอง อ่า เดี๋ยวคงสงสัย อ้าว คันนี้ยังไม่ได้รีวิวเลย หลุดจองได้ยังไงนะคะ คันนี้รีวิวแล้ว เป็นคันที่สีมันไม่สวยนั่นเองนะคะ คันที่ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้ามัดจำมา แล้วให้ทำสี แต่ขอเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ ก็อาจจะถูกโฉลกกับสีขาวหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วค่าสี ค่าสีมันเกินอยู่แล้วเนาะ แต่ทีนี้มันเป็นอู่ อู่ประจำที่ป่าแกทำนะคะ ทำให้อย่างดีเลย ค่ามัดจำมาไม่พอกับค่าสีนะคะ คันนี้ป่าก็เข้าเนื้อ <laughs> นะคะ แต่ก็เดี๋ยวเอามาตั้งราคาเดิมนะคะ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ โอ้อยู่เดือนกว่าแล้วพอถึงเวลารับรถลูกค้าไม่สะดวก อืม เป็นไซส์อย่างนี้นะคะ ป่าแกไม่ได้อยากริบเงินมัดจำเลยจริงๆนะคะ อยากให้ลูกค้าพร้อมมากกว่าเนาะ แล้วมันก็เสียเวลามากเนี่ยอยู่เป็นเดือนแล้ว เดือนกว่าแล้ว เอาป่าเป็นไงบ้างคะ
ก็นะครับ มัดจำมาไม่พอค่าทำสีอย่างที่คุณแอนบอกนั่นแหละก็เราก็ต้องเพิ่มทุนเข้าไปอีก แต่ราคาเท่าเดิมขอค่าสีเพิ่มขึ้นมาเก้าร้อยแต่ยังไงผมขาดทุนค่าสีไปละคันนี้นะครับแต่สีน่ะไม่ได้ทำแบบโกโลโกโสไม่ได้ทำแบบสีแบบไม่สัดสาดนะครับไม่นั่นนะครับอันนี้เป็นสีรองจากดูปองเลยนะครับเพราะดูปองอ่ะไม่ได้ทำแล้วลองลองเลยนะครับเพราะว่าเป็นอู่ที่ผมทำประจำสีนี่เป็นสีขาวเดิมขาวเดิมหมายความว่าเป็นสีของโตโยต้าเขาเลยไม่ใช่สีผสมไม่ใช่สีอะไรทั้งสิ้นสีของโตโยต้าเลยลองดูลองดูนะครับคันนี้เป็นปีเป็นปี สองพันสิบจุดสองพันสิบเอ็ด นะครับเป็นรถไม่เคยติดแก๊สตัว J สีนี่ไม่ต้องนะครับถ้าใครอยากดูว่าอันเก่าสีสีนั้นเป็นสีเทาเขียวแล้วก็สภาพเป็นยังไงลองไปดูคลิปเก่าได้ไปดูคลิปเก่าได้นะครับสีคันนี้ไม่ใช่ทำเฉพาะด้านนอกนะครับลอกพวกยางต่างๆเนี่ยออกหมดเลยนะนะครับไม่ใช่สาดเฉพาะข้างนอกนี่ตรงนี้นะครับเป็นสีขาวหมดเลยนะครับเป็นสีขาวหมดเลยจะไม่เห็นสีเดิมเลยนะครับจะไม่เห็นสีเดิมเลยเป็นสีขาวมุกนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับคันนี้เราก็บอกแล้วว่าราคา หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย คันนี้ผมบอกเลยเดี๋ยวผมจะพูดตลอด หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ตามสภาพแบบนี้เอาแต่ช่วงล่างผมเก็บมาให้บ้างแล้วนะครับช่วงล่างเก็บเก็บมาให้บ้างแล้ว นี่คือบิลรายการเก็บช่วงล่างไปนะครับ เก้าพัน กว่าบาท นะครับ เก้าพัน กว่าบาท เดี๋ยวเก็บให้เลยเปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ยโช้คคู่หน้าคู่หลังไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่เราอัดใหม่นะครับแท่นเครื่องซ้ายแท่นเครื่องแท่นเครื่องซ้ายนะครับแท่นเครื่องหลังนะครับของแท้หมดเลยนะครับกันโคลงยามหุ้มเพลาลูกปืนล้อ นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้วกองเครื่อง ค่าแรงทำหมดเลย อันนี้นะครับก็ถามว่าสมบูรณ์สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ รถรถเก่านะครับมันไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับแต่เพียงแต่ว่าเลี้ยวซ้ายขวาไม่ดังตบ ตกหลุมหนักๆนะครับถึงจะดังนะครับวิ่งปกติทางลาดยางไม่มีดัง ดูคลิปเต็มๆก็ไปดูได้นะครับคลิปเต็มๆอันเก่าไปดูได้เลย นะครับ
เบาะเดี๋ยวทำความสะอาดอีกรอบ
เบาะก็จะทำให้เท่าที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับนะครับแต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนเบาะหนังบอกนะ อยากเปลี่ยนเบาะหนังบอกนะนะครับ นี่ ครับ เพราะว่าเบาะกำมะหยี่เนี่ย เวลามันสกปรกบางทีมันฝัง มันฝังบางทีเราทำความสะอาดเองเนี่ยก็ ไม่หมดนะครับเพราะว่ามัน พูดง่ายๆว่าต้องถอดออกมาแล้วก็ต้องซักเลยต้องซักเลยถึงจะหายนะครับ อันนี้อย่างที่บอกคลิปแรกไอ้อันเก่าที่บอกว่าเล่มนะครับก็ปิดแล้วแล้วมันยังไม่ได้เล่มตอนนี้เล่มได้แล้วนะเล่มได้มาเรียบร้อยละแล้วก็ ภาษีผมต่อให้ละสิงหาหกเก้าเลย นะครับชุดโอนอยู่กับผม คันนี้ผมบอกก่อนว่าถ้าใครเอาไปได้ไปผมขอบังคับโอน นะครับจะได้รู้เลยนะครับว่ารถเปลี่ยนสีเนี่ย นะผมมีใบส่งใบเสร็จให้ไปเปลี่ยนสีนะครับกลับจากสีเทาเป็นสีขาวนะครับ เขาก็จะเขียนลงเลยนะครับก็ถ้าถ้าเป็นทางไกลต่างจังหวัดก็นัดเจอที่ขนส่งได้นะครับมาดูห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้า ร้อย วี วี ที ไอ นะครับไม่เคยติดแก๊ส ผมบอกแล้วว่าคลิปที่แล้วที่ให้ดูแล้วก็คือรถคันนี้เขาจอดจอดแล้วก็แต่ใช้ด้วยนะครับแต่เขาจอดภายนอก เพราะฉะนั้นนะครับเนี่ยมันก็จะผมไม่ได้ทำความสะอาดหรือห้องเครื่องมันไม่กล้าฉีดพูดง่ายๆผมผมยังไม่กล้าทำ นะครับ ก็ขาย เนี่ยก็ถึงบอกว่าที่ผมบอกว่ารถขายตามสภาพ ตามสภาพก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับตามสภาพแต่ถาม แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมโอ้วิ่งทางไกลได้เออแต่อีกอย่างหนึ่ง แนะนำเลยยางต้องเปลี่ยน ถ้าใครถ้าใครให้ผมไปส่งไกลๆนี่ผมขอเลยต้องเปลี่ยนยางเลย นะครับแต่ยี่ห้ออะไรก็ค่อยคุยกันนะครับผมมีราคาพิเศษให้เนาะ นี่ ตอนหลัง นะครับเนี่ยก็ทำสีขาวหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยเขาลอกหมดเลยนะ
ทำอย่างดี
เขาลอกออกหมดเลยมีมีแต่ว่ามีข้างในเนี่ยมันมันไม่ใช่ข้างในมันไม่ใช่สีตัวรถอยู่แล้วเพราะเป็นมันเป็นแค่สีรองพื้นนะครับรถทุกคันจะสีนี้หมดโตโยต้าเนี่ยนี่รอยกาวยังอยู่ครับ โตโยต้ารถทุกคันจะเป็นข้างในจะเป็นสีนี้หมดนะครับนี่โอ้โหนะ ได้เดิมๆเลยนะเห็นไหม คันนี้คุ้มครับโอ้โหรถปีสิบเอ็ด เก้าหมื่นเก้าไอ้หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เกียร์ธรรมดาประหยัดน้ำมันนะครับสิบแปดถึงยี่สิบถึงยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรนี่ผมว่าได้นะก็เบรกไปทางนู้นหน่อยติดจองแล้วนะครับคันนั้นลูกค้าต่างประเทศนะครับจากอเมริกา โอนมาหมดเลยครับ ตัวรถโอนหมดเลยวันนี้สั่งเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางโอนมาให้อีกนะครับเดี๋ยวหุ้มเบาะอีกนะครับผมบอกเขาจะโอนมาให้หมดเลยค่าค่าใช้จ่ายที่เขาจะทำเนี่ยผมบอกอย่าพึ่งครับให้โอนมาทีละอย่างว่าเวลาทำอะไรโอนมาทีละอย่างดีกว่าแล้วถ่ายรูปไปเขาดูเราต้องซื่อสัตย์ต่อกันนะครับ ขอทวนอีกทีนะครับใครที่คิดจะจองนะครับ กำเงินไว้ในมือก่อน กำเงินไว้ในมือก่อนเงินอนาคตมันไม่แน่จริงๆครับกำเงินไว้ในมือก่อนแล้วเราแล้วเราค่อยจองนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับเราค่อยจองแล้วผมบอกไว้เลยนะครับใครมีเงินแสนซื้อรถแปดหมื่น ใครมีเงินแสนห้าซื้อรถแสนสองแสนสามต้นๆได้นะครับเผื่อไว้หน่อยเผื่อไว้อนาคตนิดนึงแต่ถ้าถามว่าโอ้ป๋าซื้อมาซ่อมได้เหรอไม่ใช่ครับซื้อของผมซื้อเอาไปใช้ครับ แต่ คราวหน้า มันจะเกิดขึ้นนะครับเดือนสองเดือนหน้าเราไม่รู้นะครับเพราะว่าแค่เปลี่ยนหัวเทียนคุณก็ต้องเปลี่ยนละหลักร้อยละหลักพันละนะครับเพราะว่ารถเก่าเกิดขึ้นตอนไหนเราไม่รู้ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ใครที่โทรคันที่แล้วนี่โทรกันหน่ำเลยคันนี้ โทรกันหน่ำเลยนะครับใครที่ยังรออยู่ยังไม่มีรถใช้รีบโทรนะครับได้สีใหม่ๆไปเลยในราคาบอกตรงๆเลยครั้งที่แล้วขาย หกหมื่นเก้าพัน ทำสีเอง อันนี้ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ได้สีด้วยครับได้สีใหม่ๆเลย วันนี้ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ